ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อย่าด่วนสรุปยุบพรรคก้าวไกลพิเชษฐ์รั่นสู้คดีเต็มที่ชี้เคสนะครับยุบไทยรักษาชาติคนละกรณีกันก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับกระแสข่าวเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลก็หลายๆคนก็ตั้งบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ยุบแน่นอนนะครับตั้งธงเอามาแล้วเพื่อยุบเท่านั้นก็ต้องว่ากันไปนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมเคยพูดและเคยย้ำเสมอว่าวันนี้นะครับการตัดสินจะมาเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ที่สำคัญผมบอกว่าวันนี้นะครับการพิจารณาในการยุบพรรคนะครับตามมาตรา 98 ของพรบพรรคการเมืองกับนะครับการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในมาตรา 49 มันคนละเรื่องกันและจะบอกว่าวันนี้นะครับพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองไปแล้วนะครับการกระทำของพรรคก้าวไกลคือการล้มล้างการปกครองนั้นคงไม่ใช่เพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าอาจจะนำพาและนำไปสู่นะครับศาลรัฐธรรมนูญจึงสั่งให้ยุติการกระทำที่อาจจะนำพาแต่ไม่ได้บอกว่านะเป็นการล้มล้างการปกครองแต่หลายๆคนไปตีความว่าเป็นการล้มล้างการปกครองแล้วอย่างนี้ผมคำถามคือถ้าคุณบอกว่าพรรคก้าวไกลนะครับสสของพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองทำไมไม่ดำเนินคดีเพราะล้มล้างการปกครองนี้นะครับโทษสูงสุดคือประหารชีวิตถูกต้องหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นการตัดสินนะครับเมื่อวันที่31มกราคม2567และตัดสินตามมาตรา49ก็คือนะครับอาจจะนำไปสู่หรืออาจจะไม่นำไปสู่ก็ได้แต่ ไม่เสี่ยงที่จะให้ดำเนินการก็คือสั่งให้หยุดการกระทำแต่วันนี้ในมาตรา 98 ก็คือเป็นการกระทำที่ล้มล้างการปกครองไปแล้วก็ต้องรอดูนะครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะไม่ยุบพรรคก็ได้เพราะมันคนละมาตรากันอย่าด่วนสรุปยุบพรรคก้าวไกล พริษฐ์นะครับรั่นสู้คดีเต็มที่ชี้เคสยุบไทยรักษาชาติคนละกรณี พริษฐ์นะครับไม่ทราบกระแสข่าวยุบพรรคก้าวไกลสิ้นเดือนนี้ระบุอย่าคาดการณ์จากคำสัมภาษณ์ไม่กี่ประโยคหลังประธานศาลรัฐธรรมนูญยกเคสยุบพรรค ไทยรักษาชาติคนละกรณียันสู้เต็มที่เมื่อวันที่ 13 เมษายน 257 นายพริษฐ์วัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมวันที่ 17 เมษายนเพื่อพิจารณาขยายเวลาให้กับพรรคชี้แจงเพิ่มเติมถือเป็นการสยบข่าวลือว่าศาลจะมีคำพิพากษาให้ยุบพรรคภายในสิ้นเดือนนี้ว่ายังไม่ทราบข่าวนี้ เข้าใจว่าหลังจากศาลให้เวลา 15 วันยื่นคำชี้แจงเราก็จะทำเรื่องขอขยายเวลาซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้และศาลก็อนุมัติการขยายเวลาให้ชี้แจงเพิ่มเติมแล้วทำให้เรามีเวลาเพิ่มเติมในการเตรียมหลักฐานชี้แจง ในคำให้การ ของเราและขอให้ไต่สวนข้อเท็จจริงและความเห็นเพิ่มเติมเมื่อถามถึงนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญระบุอย่านำคดีของพรรคไทยรักษาชาติมาเทียบกัน เพราะเป็นคนละกรณีทำให้พรรคคลายกังวลไปได้บ้างหรือไม่นายพริษฐ์กล่าวว่าเราคงไม่สามารถคาดการผลลัพธ์ได้แต่คำให้สัมภาษณ์ไม่กี่ประโยคของใครก็ตามตนคิดว่าสิ่งที่สำคัญตอนนี้คือการศึกษาข้อกล่าวหาโดยละเอียดและชี้แจงข้อกล่าวหาทั้งหมดให้เป็นระบบซึ่งเมื่ออนุมัติขยายเวลาเพิ่มทำให้เราเตรียมคำชี้แจงและหลักฐานได้อย่างละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้น นายพริษฐ์ยังกล่าวต่ออีกว่าแนวทางการต่อสู้คดีอยากให้รอการแถลงอย่างเป็นทางการภายหลังยื่นคำชี้แจงต่อศาลแล้วเข้าใจว่าความกังวลนะครับนั้นมาจากคำตัดสินของศาลเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาแต่คำวินิจฉัยในเดือนมกราและคดียุบพรรคที่เรากำลังต่อสู้เป็นกฎหมายคนละมาตราและบทลงโทษคนละระดับกัน เราไม่อยากให้ด่วนสรุปว่าพรรคก้าวไกลจะถูกยุบอย่างแน่นอนแต่เราก็ไม่ประมาทจะทำเต็มที่ในการต่อสู้คดีและปกป้องพรรคไม่ให้ถูกยุบแน่นอนครับการที่นะครับเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเป็น ความเชื่อนะครับความเชื่อว่ายังไงนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ต้องยุบพรรคก้าวไกลไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรคือธงเนี่ยก็คือยุบพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องยุบพรรคก้าวไกลให้ได้อันนี้คือความเชื่อของคนที่บอกว่าวันนี้พรรคก้าวไกลก็โดนยุบแต่ก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าวันนี้นะครับจะสามารถที่จะรับล้างความเชื่อนี้ได้ไหมแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามตัวบทกฎหมายหรือวินิจฉัยตามความรู้สึกของศาลรัฐธรรมนูญเองเพราะถ้าทำตัวบทกฎหมายเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นนะครับว่าไอ้กฎหมายตัวไหนที่บอกว่าการทำแบบนี้แล้วผิด การที่วันนี้นะครับพรรคก้าวไกลไปหาเสียงด้วยมาตรา 112 หรือนะแม้กระทั่ง ลงชื่อนะครับในการเสนอแก้ไขมาตรา 112 มันไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามไม่มีการกฎหมายข้อไหนบอกว่าผิดเลยแต่ก็อย่างที่บอกเข้าใจว่านะครับเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา 49 ว่าการกระทำอาจจะนำไปสู่หรืออาจจะเป็นการซ้อก่อนวันทลายนำไปสู่แต่ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นการล้มล้างการปกครองถูกต้องหรือเปล่าครับมันคนละประเด็นกันแต่ก็อย่างที่บอกว่าคนก็จับเอามาตรงนี้มามั่นใจว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าแบบออกมาแบบนี้ต้องยุบแน่นอนเพราะศาลบอกว่าล้มล้างการปกครองไปแล้วคำถามคือถ้าศาลบอกว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเป็นการล้มล้างการปกครองไปแล้วเนี่ยนะครับคำถามคือทำไมไม่เดินดำเนินคดีอาญาครับ จริงหรือเปล่าครับหรือมันเป็นแค่ว่าอาจจะนำไปสู่อย่างที่บอกว่าวันนี้การกระทำนี้ของพรรคก้าวไกลมันไม่มีบอกเอามาตั้งแต่ต้นว่าการกระทำแบบนี้มันคือผิดกฎหมายแต่มันหลังจากที่กระทำไปแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าให้หยุดการกระทำแต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกว่าผิดกฎหมายครับแต่สั่งให้หยุดการกระทำเพื่อไม่ให้นำไปสู่การผิดกฎหมาย เราต้องเข้าใจเรื่องของตรงนี้เสียก่อนเราถึงจะเข้าใจว่าวันนี้ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญจริงๆมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ